ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว OZOBOT นะครับ เจ้าตัว OZOBOT ก็เป็นหุ่นยนต์ขนาดจิ๋วที่ผมคิดว่าเหมาะสำหรับน้องๆในการที่จะเรียนรู้ในการสร้างคำสั่งต่างๆเนี่ยให้หุ่นยนต์ตัวจิ๋วตัวนี้เนี่ยทำการเดินไปบนเส้นนะครับ จริงๆ เจ้าตัวหุ่นยนต์ตัวจิ๋วเนี่ยนะครับไม่ได้เพียงใช้ได้เฉพาะใน iPad เท่านั้นนะครับ เราสามารถที่จะเขียนกระดาษแล้วก็เป็นลายเส้นเนี่ยให้เจ้าหุ่นยนต์ตัวจิ๋วตัวนี้เนี่ยเดินตาม สามารถที่จะ แข่งกับเพื่อนๆได้ด้วยถ้ามีเจ้าหุ่นตัวนี้เหมือนกันนะครับ แล้วเราสามารถเขียนคำสั่งให้เจ้าหุ่นตัวนี้ทำงานให้เดินเร็วนะครับ ให้ speed ช้าลงนะครับ หรือว่าให้เดินซ้ายเดินขวาได้ หรือว่าให้หาทางออกอย่างที่เรากำหนดไว้นะครับ ต้องบอกว่า OZOBOT นะครับ ไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับ สิ่งที่แถมมาในกล่องนะครับก็จะมีตัวสายนะครับ USB นะครับให้เสียบชาร์จนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ OZOBOT ให้นะครับ แล้วก็ข้างในนี้ก็จะมีตัว คล้ายๆเป็น แผ่นกระดานนะครับ สอนคร่าวๆนะครับ การใช้งานคร่าวๆนะครับ ให้เรารู้ว่าใช้งานยังไงนะครับ ก็หลักการก็ง่ายมากนะครับ เพียงแค่หยิบเจ้า OZOBOT มานะครับ กดปุ่มด้านข้างนี้ครับ เป็นปุ่มเปิดปุ๊บนะครับ ไฟก็จะทำงานครับ แล้วก็เพียงแค่วางเจ้า OZOBOT ไปนะครับ สังเกตว่า เจ้าตัวบอร์ดสีเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวกำหนดหลายๆอย่างที่ทำให้ OZOBOT ทำงานนะครับ เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็จะทำงานจะหยุดเป็นช่วงๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มีแอปพลิเคชันบน iPad นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเดี๋ยวปิดก่อนปึ๊บ แอปพลิเคชันบน iPad นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็มีตัว OZOBOT นะครับ แล้วก็ OzoGroove นะครับ ต่างกันยังไงก็เดี๋ยวให้ดูแล้วกันครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะ ทำการ วาดลายเส้นนะครับ แล้วก็ให้ OZOBOT ทำการเดิน นะครับ ง่ายมากเลยนะครับ และมีคำสั่งอื่นๆด้วยนะครับ ก็เพียงแค่วางเจ้าตัว OZOBOT ไปนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ถ้าเราดูแล้วนะครับ ตัว OZOBOT เนี่ยเราสามารถสั่งให้ มันหาทางออกหรือแก้ปัญหาให้น้องๆเนี่ยได้รู้จักเรียนรู้นะครับ ตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะสนุกนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆ เพราะว่ามันมีสีต่างๆนะครับ เป็นตัวกำหนดนะครับ แล้วก็สั่งให้มันหยุดเดินช้าก็ได้นะครับ สามารถทำให้มัน เดินเร็ว เร็วมากขึ้นก็ได้นะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ ตัวแอปพลิเคชันก็มี สิ่งที่ท้าทายให้เราเนี่ยได้เล่นนะครับ เป็นเกมนะครับ แล้วก็ ในนี้เนี่ยก็จะมี โหมดต่างๆ ให้เราเลือกนะครับนี่ครับซึ่งค่อนข้างจะน่าสนุกทีเดียวนะครับ น้องๆก็น่าจะเพลินนะอันนี้น่าจะได้ความรู้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้แนะนำเฉยๆนะครับ ก็คือตัว Ozo Groove Ozo Groove เนี้ยก็สอนให้เจ้าตัว ozobot ตัวนี้ครับ เต้น เต้นยังไง ก็ต้องลองดูคลิปวิดีโอกันเองนะครับ เราสามารถที่จะเลือก คลิป เลือกเพลงนะครับ ที่ระบบตั้งไว้ นะครับ ozobot ก็จะเต้นอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดเต้นตัวเดียวนี่อาจจะไม่สนุกเท่าถ้าเต้นหลายตัวนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ เอาเป็นว่า เนี่ยครับมันจะมีให้เราเลือกเป็น demo เพลงนะครับ นี่ครับ ท้ายสุดนี้ผมคิดว่าเจ้าตัว ozobot นะครับ ไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับ เป็นหุ่นยนต์ตัวจิ๋วที่น้องๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่น่าซื้อให้น้องๆได้ลองเล่นดู แล้วก็น่าจะเพลิดเพลินนะครับ ในการที่จะออกคำสั่งให้มันเนี่ยไปในทิศทางที่หาทางออกได้ รู้จักแก้ปัญหา รู้จักปรับปรุงในชีวิตของเราได้นะครับ ก็คิดว่า รีวิวครั้งหน้าก็คงอาจจะมีอะไรใหม่ๆ แล้วก็เป็น gadget สนุกๆที่ทำให้หลายๆคนอาจจะโอ้ต้องบอกว่าว้าวเลยทีเดียวนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ